สวัสดีค่ะ พบกับน้ำทิพย์บ้านบอนสีสุรินทร์ค่ะ วันนี้น้ำทิพย์นะคะ มากับทรงผมสีใหม่ <laughs> ทำเองเมื่อคืน โอเค วันนี้น้ำทิพย์จะพาทุกคนไปดูวิธีขยายพันธุ์บอนสีไซส์ baby นะคะ หลังจากที่เรานะคะเอาไว้ในกล่องเนาะ แล้วทีนี้ดูเหมือนว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่เขาจะงอกอ่ะ คือเขาไม่ยอมงอกสักทีน้ำทิพย์ก็เลยทดลองเอามาไว้ใต้กระถางต้นแม่ของเขา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าผลจะเป็นยังไงตามนั้นไปเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำทิพย์ด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือมุมที่น้ำทิพย์เอาไว้เพาะชำนะคะ ก็คือเวลาผ่าหัวเข้ามาน้ำทิพย์จะเอาไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ยจะใส่ไว้ในกระถาง แล้วก็จะคุมเขาไว้นะคะ แล้วทีนี้ก็คือแบบ เหมือนกับว่ามันก็เกิดนะทุกคนไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดนะคะ มันติดอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะมีบางชิ้น ย้ำนะคะ แค่บางชิ้น ทุกคนน่าจะเป็นนะคะ คือบางชิ้นที่มันไม่ยอมงอกสักทีนะคะ ทุกคนก็คือแบบไม่มีชิ้นตาไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ก็คือไม่งอกสักทีนะคะ น้ำทิพย์ก็เลยแบบ ลองย้ายเขาไปไว้ใต้ต้นแม่เขาดูนะคะ ก็คือในกระถางเดียวกับต้นแม่ของเขา เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็นต้นเล็กๆที่งอกออกมาข้างๆไหม อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นต้นที่เกิดจาก ชิ้นนะคะ เป็นต้นที่เกิดจากชิ้นตานะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็ต้นหนึ่งอันนี้ก็ต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนาะ มีอยู่ 4-5 ชิ้นนะคะ นี่นะ ก็คือมันก็งอกเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วก็เชื่อว่าจะโตดีกว่าอยู่ในกล่องนะคะ แต่มันก็มีบางคนนะคะ บางคนที่แบบว่า เขาสับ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 เนาะ แล้วก็มาไว้ใต้กระถางเลยนะคะ แบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าของน้ำทิพย์นะคะ ก็คือจะขยายพันธุ์ด้วยการเหมือนเดิมอะค่ะ เอาไปไว้ในภาชนะอบ แล้วทีนี้ชิ้นไหนกะว่ามันเหลือน้อย เราแยกออกมาแล้วเหลือน้อยๆอย่างเงี้ย เหลือประมาณชิ้น2ชิ้นอย่างเงี้ย เราก็ อยากจะเอากระถางนั้นไปใช้งานอย่างอื่นแล้ว เราก็สามารถเอาชิ้น2ชิ้นที่มันไม่ยอมเกิดนะคะ เอามาไว้ใต้ กระถาง จะเรียกใต้กระถางไหมอะ เอามาไว้ในกระถางเดียวกันกับต้นแม่เขาเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือพญาพันวังนะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งก็จะอยู่มุมนี้นะคะ ทุกคนเห็นกระถางเงากวนอูของน้ำทิพย์ไหม นี่ค่ะทุกคน กระถางเงากวนอู มาดูใบนี้ สงสัยใช่ไหมคะทำไมง้าวกวนอูต้นนี้มันถึงงอกออกมาข้างๆกระถางแล้วทำไมแบบใบมันถึงแดงแล้วก็มีจุด ไม่เห็นเหมือนกันกับง้าวกวนอูเลย <laughs> ก้านก็คนละสีต้องบอกก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่ต้นของง้าวกวนอูนะคะเป็นต้นของนายจันหนวดเขี้ยว แล้วน้ำทิพย์เอาชิ้นของเขาที่ไม่ยอมงอกสักทีทุกคนเอามาไว้ในนี้นะคะอันนี้เวลาผ่านไปเขาก็งอกขึ้นมาเลยนะเห็นตัวนี้ไหมตัวนี้ก็กำลังงอกขึ้นมานะมีอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะคะต้นนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้ก็ใช่เหมือนกันมีอยู่หลายชิ้นเหมือนกันมันก็จะค่อยๆงอกขึ้นมาอย่างนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับวิธีที่เราจะแก้ปัญหาการขยายพันธุ์โดยที่ว่าเวลาเราอบแล้วเขาไม่ยอมงอกสักทีนะคะก็ลองทำดูเหมือนน้ำทิพย์นะคะชิ้นประมาณชิ้น2ชิ้นเนี่ยแหละค่ะต่อการที่เราผ่าแล้วเขาไม่ยอมงอกกับเพื่อนๆนะคะลองเอาเขาไปอยู่ในกระถางต้นแม่เขาถ้าหากไม่มีต้นแม่เขาก็เอาไว้ในกระถางอื่นก็ได้นะคะแต่เราต้องจำเขาให้ได้นะว่าเขาเป็นลูกของต้นไหนนะคะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้น้ำทิพย์ก็พามา ขยายพันธุ์มาแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยววิดีโอหน้าน้ำทิพย์จะพาไปทำอะไรนั้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้ำทิพย์ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามเพจบ้านบอนสีสุรินทร์ของน้ำทิพย์ด้วยสำหรับวันนี้น้ำทิพย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันวิดีโอหน้า ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ